สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณ 2
เขียนคำยากคำต่อไปขอเสนอคำว่า ขอเสนอคำว่า เด็กเวลาที่แบบเวลาเราเห็นผู้สาวหรือผู้ชายที่แบบสวยๆแล้วหล่อแล้วเราจะรู้สึกแบบ เขินนะลูกคำว่าเขิน เขิน เขินถ้าพร้อมแล้วเด็กลงมือได้เลยจ้า เขียนคำยากคำที่หนึ่งขอเสนอคำว่า ขอเสนอคำว่า อันนี้ใช้บ่อยลงง่ายมากสำหรับผู้หญิงแต่ไม่รู้ว่าจะเขียนถูกหรือเปล่าคำว่านะคะ นะคะ นะคะถ้าพร้อมแล้วเด็กๆลงมือได้เลยจ้า เฉลยนะ ปุ้ม ใครมีไม้เอกยกมือ จัดการกินใครมีไม้เอกแก เห็นไหมดูสิแค่คำแรก คำยากคำต่อไปขอเสนอคำว่า คำนี้เป็นคำที่เด็กๆคุยเหมือนเด็กๆคุยกับแฟนกำลังจีบกันกับแฟนอยู่แล้วพูดแฟนพูดอะไรไม่ถูกใจ เราก็จะงอน งอนเขียนคำว่างอนนะลูกงอนถ้าเด็กๆพร้อมแล้วลงมือได้เลยจ้า ปุ้ม เขียนคำยากคำต่อไปขอเสนอคำว่า ขอเสนอคำว่า เด็กเวลาที่แบบเวลาเราเห็นผู้สาวหรือผู้ชายที่แบบสวยๆแล้วหล่อแล้วเราจะรู้สึกแบบ เขินนะลูกคำว่าเขิน เขิน เขินถ้าพร้อมแล้วเด็กลงมือได้เลยจ้า แบบเขินๆแล้วนะ คำยากคำต่อไปขอเสนอคำว่า ขอเสนอคำว่า โคตร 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 แบบว่าเฮ้ยโคตรดีอ่ะเฮ้ยแม่งโคตรอร่อยอ่ะ อ่ะถ้าเด็กพร้อมแล้วลงมือได้เลยจ้า ไอ้ฟุก เอ๊ะมันจะรอเรือหรือต่อเต่าก่อนยังไงไม่รู้นะจ๊ะ ใครคิดว่าตัวเองจะถูกบ้าง โอ้โหแบบมั่นใจมาก ผิดหมดแน่ โอ้ย ไหนใครผิดยกมือ ทั้งห้อง ทั้งห้องคำยากคำต่อไปขอเสนอคำว่า ขอเสนอคำว่า เอาจริงๆคำนี้มันดูเหมือนง่ายนะแต่กูคิดว่ามันก็ยากแล้วก็อาจจะผิดทั้งห้อง คำว่าดูปากคุณบุดีๆนะ เกม เกม เกมอ้าวก็คิดว่าง่ายลงมือได้เลยจ้า ไม่บอกอ่ะเฉลยคำว่าเกมนะจ๊ะ ไม่มีสอเสือกัน คุณประภัสรา คุณสอเสือกันเหรอ เมลี่เธอประภัสราประภัสรา มีสอเสือกันประภัสรา ประภัสรา มีสอเสือกันด้วยอ่ะ คำยากคำต่อไปขอเสนอคำว่า ขอเสนอคำว่า เวลาที่คุยกับแฟนบ่อยๆแล้วแฟนรู้สึกหงุดหงิด แล้วแฟนมักจะพูดคำว่าเฮ้ย รำคาญ รำคาญ รำคาญถ้าเด็กๆพร้อมแล้วลงมือได้เลยจ้า พัทรประภากับประภัสราคิดว่าตัวเองจะถูกไหมจ๊ะ <laughs> อ่ะโอเคเฉลยคำว่ารำคาญนะจ๊ะ รำคาญก็บอกกันเด้อ สิบอเสอไปทักเจ้าอีก ได้เลยเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันเขียนคำยากคำต่อไปขอเสนอคำว่า ขอเสนอคำว่า นี่ถ้าผิดจะไปบอกวิชาคณิตแน่นอน คำนวณ คำนวณ คำนวณถ้าเด็กๆพร้อมแล้วลงมือได้เลยจ้า เด้อ ประภัสรา เธอมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์จ๊ะ 0% เฉลยคำว่าคำนวณลูก ปุ้ง หนักโอย
I like it, I love it, I want some more.
แย่มากแย่มากฉันจะฟ้องคุณครูวิชาคณิตศาสตร์ เขียนคำยากคำสุดท้ายขอเสนอคำว่า ขอเสนอคำว่า เหมือนจะยากแต่ก็ง่ายแต่เหมือนจะง่ายเอ๊ะแต่ก็ยากดูปากคุณดูดีๆนะ ลำใหญ่ ลำใหญ่ ลำใหญ่ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วลงมือได้เลยจ้า ลำไยมันจะมีไม้มะลายกับไม้ม้วน มันลำไยไม้อะไรกันแน่ยังจำและไม่เคยลืมเลือนเคยเตือนและตัวเองเอาไว้ที่เธอเรียกฉันลำไยจะเก็บเอาไว้ในใจเรียงมาชื่อดีแล้วก็มีถึงไปไม่เรียกล ใหญ่ก็ไม่หรอกนะ ใช่ปะ ไม่รู้จักอะสิแกหรือเห็นฉันเป็นคนบ้านนอกคอกนาเธอรักฉันก็ไม่ว่าแต่อย่ามาเรียกคุณลำไย ใช่ไหมเรากำลังร้องสนุกสนานเฉลยได้ยังประภัสรา เฉลยนะคะเฉลยนะคะ